อยากเปลี่ยน 676 ให้เป็นกำลังสองเนี่ย แสดงว่าน้องจะต้องแบ่งกันคนละครึ่งให้มันเท่าๆกันนะคะ คือ 2 คูณ 13 แล้วก็คูณด้วย 2 คูณ 13 ค่ะ เนี่ยแบ่งเป็นวงเล็บอย่างเงี้ย 2 คูณ 13 ได้อะไรได้ 26 งั้นนี่คือ 26 คูณ 26 หรือเรียกว่า 26 กำลัง 2 นั่นเองค่ะ ถ้าคิดไม่ออกก็ทำอย่างนี้นะคะ อ่ะ ตอนนี้รู้แล้วว่า 676 คือ 26 ค่ะ อ่ะ เติมไปเลย นี่คือหน้ากำลังสองนะคะ ลบ 2 หน้า หลัง บวกหลังกำลังสอง เราก็ใช้วิธีการเช็คตัวกลางก็ได้ใช่ไหมคะ เช็คตัวกลางก็ได้เนาะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยคูณกันแล้วต้องได้ลบ 1,040 ลบ 1,040 นะคะ น้องก็เอา 1,040 หาร 2 หาร 26 ก็ได้ มันก็ออกเหมือนกันนะคะ จะได้ 20 ถูกต้องครับ 20 นะคะ งั้นคำว่าหลังของเราก็คือ 20 นั่นเองค่ะ ทีนี้ตัว c cat ของเราก็คืออะไรคะ คือ 20 ยกกำลังสอง ตอบ 400 ค่ะ